สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ผมกำลังเลิกงานครับ ใส่เสื้อสะท้อนแสงมาเลย โอ้ล่มมากเลยครับสวัสดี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 ครับ โอ้พี่น้องคนไทยครับกำลังเลิกมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นไงครับเป็นตะเมื่อยแท้ <laughs> บ่ได้เห็นหน้ากันนะครับพี่น้องบ่ได้เห็นหน้ากัน เห็นแต่เพิ่นใส่เสือมาก่อนมืดๆอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ เลิกงานแล้วต้องไปแจ้งๆค่อยไปเห็นกันครับนี่กำลังเบิ่งบรรยากาศ กำลังเดินออกมาจากไซงานครับ อันนี้หน้างานจริง นะครับในอิสราเอลแฟตออกมาแล้วก็มีแฟตน้ำตัวนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยเห็นแต่ในเฟซ
<laughs> นี่ครับโอ้หลายคนเนี่ยเนาะ
หลายอยู่ครับ
กี่คนครับ กี่คน
17ครับ
17 คนป๊าดเนี่ยเขากำลังออกมาครับ ออกมาจากแคมป์ โอ้โอ้โอ้ย กำลังเดือดออกมาแต่ละคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
<laughs> ชาโลม สวัสดีครับผม
อ้าว
สวัสดีครับไอ้เขาปิดไหมครับตรงนี้
ปิดครับ
กี่โมงครับแล้วเปิดได้ไหม
เดี๋ยวเรียกเขาเปิด
อ๋อแล้วเขาเปิดให้ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้พักตรงนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
โอ้ ยได้ออกที่เจอพี่บอยหนองบัวสวัสดีครับ
แม่นครับสวัสดีครับสวัสดี
อันนี้บอยอุดรครับผมสวัสดีครับติดตามแกตลอดนะครับผม
บอยอุดรโอ้ ครับผม
บอยอุดรครับ
บอยอุดร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมสวัสดีครับ
บโอ้ยดีให้ไม่ยาม
มายามกัน
เจอตัวจริงนะครับเสียงจริงครับ
มายามกัน
บอยหนองบัวคนใหม่ครับคนใหม่
คนใหม่มาด่วนไปยังไงครับนี่
ไอ้เพิ่งมาได้ยังไม่ถึงเดือนครับผม
ทั้งหมดทั้งเดือนโอ
ครับมายังไม่ถึงเดือนครับ
้ ครับ
ครับ
โอ้คนเลิกงานอยู่กันหลายคนเดี๋ยวเป็นน้ำมันอยู่เนาะ
ครับผมครับผมมาเชิญครับเชิญครับเชิญทางไหนครับผม
<laughs> มานั่งเล่นไล่สดแล้วสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับครับ เมื่อกี้พอเห็นหน้าเห็นหนวดกัน เห็นเราเดี๋ยววันนี้เห็นกันเราเดี๋ยวผม นี่ครับ นี่ครับเพิ่นกำลังเลิกงานกันแล้วนะครับ ว่า
ทั้งบ้านเห็นว่าลุงอยู่เลยครับรู้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทั้งบ้านครับผม
สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีที่ทั้งบ้านเนี่ยตี
ครับผม นี่
17 คน17 คนดีครับอยู่นี่
17ครับ
17โอ้กำลังซักผ้า ครับ เฮ็ดงานซุมื้อเลยบ่ครับนี่ มีวันหยุดบ่ครับ โอ้อยู่วันเสาร์ อยู่วันเสาร์บ่ายสอง
คืนเลิกไว้สอง ครับวันเสาร์ก็หยุด
ครับ แซ่บ่ได้ไปไสเลยบ่ครับนี่
กับบ่ได้ไปไสกับย่างลงชายหาด
บ่ได้ไปเที่ยวห้างเที่ยวเฮิงบ่
บ่ได้ไปบ่ฮู้จักบ่ไปพร้อม มีแนะนำบ่ครับนี่มีแนะนำบ่ครับ
ได้เข้ากับท่านวิเลียกับฟังใน
โอ้ยถามเรา
ครับ คันไปใกล้สุดกับเซ่มัดใกล้ๆนี่ครับเดี๋ยวมีห่างให้กัน ครับ เนี่ยบรรยากาศเดี๋ยวค่อยคุยกันครับคุยกันไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผมเก็บบรรยากาศไปซะละเห็นพี่น้องคนงานวันคนงานกันยังครับคนไทยเนาะคนไทยเพิ่นกำลังสนใจอยากมางานวิชาอุตสาหกรรมเนี่ยเนาะหลายนะครับนี่แหละ เดี๋ยวให้เพิ่นแต่งเอาตามสบายเลยครับตามสบายครับ เตรียมเสื้อผ้าเป็นอย่างเลยนะครับนี่วันนี้นี่แหละครับ เดี๋ยวมาถามกันครับเพิ่น อยู่ไสแน่จังหวัดใดแน่ฮู้จักแต่บ่อยอุดรแล้วล่ะประเทศนี้
อุดรครับ อุดรครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม
ครับ
สู้ๆครับ
อยู่อำเภอใดครับ
ผมอยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง ครับ
คนน่าจะเห็นหลายอยู่นะ
ว่าครับ
รู้จักหลายอยู่
แซนมี น้องบัวดิครับผู้ใดน้องบัว
น้องบัวมีไหมขอเสียง
น้องบัวเห็นกันแล้วครับนี่
บ้านพุทธสู่ครับ
ขุดกระสู ขุดกระสูเก้ากอยนี่ครับติดกับคุณจีเลยครับติดกับบ้านผมแล้วนี่
ผู้หนึ่งอยู่ บ้านยังบ้านน้องซีว่ะ
อ๋อน้องกรุงศรี ครับน้องกรุงศรี นี่ครับนี่ นี่ครับ ทั้งนี้นะครับทั้งไหนแน่ครับนี่ โคราชน้องหนุ่มโคราชนั่นนี่นะครับ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนั่น เอาเบิ้งกันด้วยผู้ทั้งบ้านครับ พี่น้องไผเตี้ย
เชียงรายครับ
พี่อยู่เชียงรายอำเภออะไรครับ
อำเภอเชียงแสนครับ
เชียงแสน ไอ้น้องที่ผมน้องไปอยู่กับผมมันมาได้อาทิตย์หนึ่งอยู่มีเชียงอะไรที่ติดกับอำเภอเมืองครับ
จะอำเภอเมือง ผมไม่ติดครับ
ไม่หมายถึงว่ามีอำเภออะไรที่ติดกับอำเภอเมือง
มีอำเภอเชียงแสนแล้วก็อำเภอแม่จัน
แม่จันเหรอ
แม่จันกับเชียงแสนอยู่ใกล้ๆกัน
เหรอครับผมจำอำเภอน้องมันไม่ได้ครับมันอยู่ฟาร์มกับผมนี่แหละตอนนี้นะ
ครับผม
ครับ นี่เลยครับนมทั้งไหนครับ
อยู่อุบลครับผม
อุบล อำเภออะไรครับ
เดชอุดมครับ
เดชอุดมโอ้ใกล้กันกันทักตอนนี้ น้องอยู่ฟาร์มกับอยู่กันทะลัก ผู้หนึ่งเพิ่งมาใหม่
มีบอกซื้อจักรยานมือสองมือ
จักรยานมือสองมีครับ
มันจังหวัด
กะสิบ่หลักพันนิดๆนี่บ่ครับครับครับ อยากได้บ่ครับ
ได้
เออ ไปนี่เนี่ยขึ้นไปเรื่องล่ามอดขึ้นไปยังมื้อนี้แหล้วครับไปหา น้องงัวไปหาไก่หาหยังเข้ามากินตัวพี่น้องคนไทยหลายครับฮะอันนี้ตรงล่ามอดขึ้นไปนี่ล่ามอดกันเลือกไปนี่ก็อินเก็บฮาออนมาแก้นไปเรื่อยครับ ครับ
เป็นหาง
ครับ ตรงนี้เขตถ้าเป็นถามว่าเป็นเขตใดมันเป็นเขต
เอิ้นชื่อมันหยัง
กันซิตีไปแรกกับที่ราบสูงโกลานแต่พอท่านขึ้นไปนี่คือโกลานแต่ตรงนี้มันโกลาน
โกลานโบราณถ้าได้รู้เนาะ
ครับแมน
เห็นน้องผมบอกอยู่ว่าโกลาน
ครับ โกลานแต่ว่าถามว่าเป็นโกลานแท้บ่มันกับตีนเขาไหมครับเทิบขึ้นไปมันยังเป็นโกลานนะแต่บางทีก็บอกว่าทะเลสาบกินเนเรสก็ว่าได้ งานครับครับ ฝั่งนั้นไทบีเรีย
ที่ภาคอ้ายไก่ว่าจากนี้
20 โลบ้างครับ
ขึ้นไปนี่บ่ซี่แยกขึ้นไปนี่บ่
รถ สี่แยกบ่ครับ
สาม
มันเป็นสามแยก
เออ
สามแยกแล้วมอดนี่บอก
เออ
บอกว่าครับผมไปอยู่รามอดเนี่ยผมเทิบไปอีกเทิบไปอีกก็จะเป็นสามแยกของกัมมาลา เลี้ยวขวาขึ้นไปครับ ครับ
บ่ได้บ่เป็นแยกตัวหนานี่มันบ่
บ่ครับ
ทีมงานเคยย่างไปอยู่ครับทีมงานเพิ่นย่างไปอยู่
บ่ได้แยกนี่ครับแต่ว่า
บ่ได้แยกเอาคนแยกครับ
รถฟาร์มผมบ่รู้ผมติดต่อไผครับผมโทรหาไผ แม่นบ่เออ ผมไปลง อิหยังก็ครับพูนครับ
ดูกลาง
แม่นดูกาเพิ่นคนมาส่งผมมาถามว่าดูกาหรือดูกี้ดูกีดนี่สักอย่างนี่แหละ
แต่ก่อนผมอยู่พุ่นนะ
อ๋อครับผมไปลงผมก็เดินตาม <laughs> เลยตามทางไปเลย
นี่แล้วเฮ็ดนะกิน
เออ เวียนบ่ครับคือยังไง
อะไรรุ่นใหญ่ก็มูครับเนี่ย
ป๋าผู้ใหญ่บ้าน
เออไปบ้าน
เออ เอาครับมีเวียนกันบ่ครับกับเขาวกับน้ำอยู่นี่
มาต้องการเขากล้องนะ
มีหมายถึงว่าเป็นเวียนกับเขาวกับน้ำบ่
บ่ครับไปเฮ็ดคั่วไผคั่วมันแต่ว่า
อ๋อ
แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมัน
ครับครับครับ ครับ นี่ครับเพิ่นกำลังเลิกมากับ ของไผของมันละตีขั้วไปของมันหน้าที่ไผหน้าที่มันไป
ผม ครับ
ลุยกันไปนะครับ
คนมันจะกินเองอันนี้
ครับ
ครับคนจะกินที่
นี่ครับ
ห่างใกล้สุดแต่ไปตอนนี้มันติดไปก็ไปห่างไหนครับใกล้
ครับเอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมขอพักเบรกไว้ค่อยดีก่อนเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดเดี๋ยวยังเล็กๆน้อยๆก็พี่น้องคนงานไทยข้าวครับผม
ครับผม
ครับโอเคครับ